Happy Patriot Day ค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นรัฐที่เออาศัยอยู่นะคะ ทุกๆปีในวันจันทร์ที่ 3 ของเดือนเมษายนนะคะ รัฐแมสซาชูเซตส์จะมีการเฉลิมฉลองที่เรียกว่า Patriot Day ค่ะ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองการต่อสู้ของเล็กซิงตันและคองคอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นการต่อสู้ครั้งแรกของการปฏิวัติในสหรัฐอเมริกา หรือการปฏิวัติเพื่อประกาศอิสรภาพจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองในวันนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีขบวนพาเหรด การจำลองสถานการณ์รบ จะมีการจัดงานบอสตันมาราธอนนะคะ ก็คือการวิ่งมาราธอนที่มีคนวิ่งมากที่สุดในแทบจะในโลกเลยก็ว่าได้ คือเป็นการวิ่งมาราธอนที่ทุกคนอยากจะมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็มีการชมการเล่นเบสบอลที่สนามเฟนเวย์พาร์คนะคะ โดยปกติเนี่ยเราก็จะมีการเฉลิมฉลองกันทุกปี แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ปีนี้ก็เลยงดเกือบจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หรือเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะรู้จัก Patriot Day จากภาพยนตร์นะคะ ที่สร้างขึ้นเกี่ยวกับระเบิดในการแข่งวิ่งมาราธอนของบอสตันมาราธอนนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของ Patriot Day ค่ะ Happy Patriot Day นะคะทุกๆคน